ยินดีต้อนรับสู่ตำบลคลองเฉลิม ตำบลคลองเฉลิม เป็นตำบลหนึ่งของอำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง ภูมิประเทศของตำบลคลองเฉลิม มีลักษณะเป็นที่ราบเชิงเขาบรรทัด เนื่องจากสภาพภูมิประเทศของตำบลคลองเฉลิม ที่เอื้อต่อการเกษตรกรรม ประชากรส่วนใหญ่จึงมีอาชีพทำนาทำสวน
ตื่นเช้าก็ไปทำงาน อยู่บ้านก็พอมีกิน
กลไกการทำงาน นวัตกรตำบลคลองเฉลิมมีการทำงานเป็นทีมแต่ละครั้งที่นวัตกรได้รับมอบหมายจากส่วนกลาง
ท้องฟ้าและพื้นแผ่นดิน ทรัพย์สิน ดังภูมิปัญญา
จะมีการประชุมและวางแผนร่วมกับอาจารย์ที่ปรึกษา
เกื้อกูลเพิ่มพูนน้ำใจ
ซึ่งจะมีการแบ่งงานตามหน้าที่ของแต่ละตำแหน่ง
วิถีไทยคือมนต์เสน่ห์
โดยมีการประสานงานร่วมกับหน่วยงาน TSI
บ้านเราชาวเขาหรือชาวเล
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรมและลงพื้นที่ติดตามการทำงานอีกทั้งยังมีการประเมินผลการทำงาน
ดังสายเปลชีวิตที่งดงาม
และสรุปผลการทำงานในแต่ละครั้งในระบบ 1P1U การประเมินศักยภาพตำบล 16 เป้าหีมาย
ธรรมชาติต้นทุนชีวิต ความคิดต้นทุนความด
จากการวิเคราะห์
โอท็อป
SWOT
นวัตวิถี
จึงนำไปสู่การวิเคราะห์ 16 เป้าหมายของชุมชน
ใช้ความดีความงามชุมชน
ทำให้เกิดกิจกรรมหลักของโครงการขึ้นมาเป็น 4 กิจกรรมได้แก่
ความสุข นั้นอยู่บนดิน
กิจกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ป่าดิบชื้นโบราณบ้านสมเสร็จ
ทรัพย์สิน คือภูมิปัญญา
กิจกรรมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้คุณภาพและมาตรฐาน
สร้างชุมชนท่องเที่ยวให้งามตา ด้วยชีวาที่เรียบง่ายและงดงาม
กิจกรรมการดูแลสุขภาพของคนในชุมชน และกิจกรรมอนุรักษ์ป่าดิบชื้นโบราณ
โอท็อป นวัตวิถี
โดยในแต่ละกิจกรรม
ใช้ความดี
จะต้องมีการดำเนินงานให้สอดคล้องกับ 16 เป้าหมายข้างต้น
ความงามชุมชน สร้างรายได้จากผลิตภัณฑ์ชุมชน
เพื่อพัฒนากิจกรรมที่เกิดขึ้นในตำบล
สร้างชุมชน
ซึ่งนำไปสู่โครงการ
ให้งดงาม
ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ป่าดิบชื้นบ้านสมเสร็จ ตำบลคลองเฉลิม อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง กิจกรรมดำเนินการแต่ละพื้นที่ของตำบล 5 ด้าน โดยจะมีด้านรายได้ การศึกษา ความเป็นอยู่ การเข้าถึงบริการภาครัฐและสุขภาพ ผลการติดตามตัวชี้วัด 14 ตัวชี้วัด จากกิจกรรมทั้ง 4 กิจกรรม เมื่อประเมินตัวชี้วัด 14 ตัว จะพบว่าแต่ละกิจกรรมมีส่วนคล้ายคลึงกัน
เกื้อกูลเพิ่มพูนน้ำใจ
เช่น กลุ่มเป้าหมายประชากร
วิถีไทยคือมนต์เสน่ห์
ทั้ง 4 กิจกรรมจะเป็นนักท่องเที่ยวคนในชุมชนหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่น
บ้านเราชาวเขาหรือชาวเล
และตัวชี้วัดที่มีความสำคัญกับกิจกรรมมากที่สุดก็คือ
ดังสายเปลชีวิตที่งดงาม
การมีส่วนร่วมของประชากรและกลุ่มเป้าหมาย
ธรรมชาติต้นทุนชีวิต
4 องค์กรหลักในตำบล เพราะการทำงานของตำบลคลองเฉลิมต้องอาศัยการมีส่วนร่วมมากที่สุด
ความคิดต้นทุนความดี โอท็อปนวัตวิถี ใช้ความดีความงามชุมชน
ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินกิจกรรมของชุมชน ในการทำกิจกรรมในชุมชนแต่ละครั้งได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชนและชาวบ้านเป็นอย่างดีจึงทำให้การทำงานของทีมนวัตกรชุมชนตำบลคลองเฉลิมสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
ความสุข นั้นอยู่บนดิน ทรัพย์สินคือภูมิปัญญา สร้างชุมชนท่องเที่ยวให้งามตา ด้วยชีวาที่เรียบง่ายและงดงาม